đi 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 yên đi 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 không 1 đi đó nạt lẽn đi อง้ยองเลวอบกองเวเตี้ยนิน่จังหวะบอลจังหวบอลรเบอล่าสี้อขาเตะมาหาเยงเดียวเลยมึงไปหายมั้ติร์ตตเนั่งแลเอ๊บเฟิร์ตเฟิรตเฟิร์ตเฟิร์ตเฟิรตเฟตัฟิร์ตเฟร์ตตเฟิร์ตเฟิรตตเ